ก็ไปเลยครับตรงมาร์กนะช่างใหญ่ เอาดีๆนะครับ สอนเพื่อนๆด้วยดิใส่จุดนี้จุดนี้ ไม่ใช่ว่างมทำคนเดียว
เอาเองก็ภาพพอดี
พูดไปพูดไปคนทำแล้วพูด โอเคนะครับทุกคนเรา เราจะไม่พูดอะไรเราจะดูโอ้ช่างใหญ่เป็นคนทำ แต่ช่างใหญ่เป็นคนทำเราเป็นคน คิว ซี ก็ได้ไหม โอเคไหม โอเคครับ
อยากรู้ต้องดู ดูด้วยทำไปด้วย
รถจะไปใส่มิกเซอร์ที่ไหนมา
ไปซื้อเอ็มมาปะ ไป
ใครชอบไหมเจ้า
อันนี้นะ
ครับ
อ่า
เขาไม่ได้ซ่อมเขาถอดมาแล้วเขาก็ใส่
น็อตเขาก็ไปขันได้เลย น็อตเนี่ย
เอาเอาเอาเลิกคุยแล้วประกอบของเราไปนอกเรื่องแล้ว
ไอ้ยะ
ไป
เขาแค่ถอดดูเฉยๆ
เราประกอบเลยนะทุกคนดูกันไปนะครับ ผมก็กระบี่มือหนึ่งมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งทำ ตรงว่าว่าไหนละศูนย์มันนี่ศูนย์มันทุกคนเนี่ย ตรงนี้ตรงก็เป็นเหลี่ยมนะครับเนี่ย ตรงนี้จะตรงกับรูนี่พอดีเลยเนี่ย ใส่ให้เหลี่ยมตรงกันหมดเลยกับรูนี้ได้เลย ที่จะบังแสงผมดิ พี่ไปซื้อเหล้ามายังอ่ะ
ได้เดี๋ยวมันก็ดูดู
ไม่
จะมาเรื่องไหนเนาะ เอ๊ะถูกต้องเดี๋ยวถูกต้อง ขันเลยนะ
ประกอบไปด้วยกันเลยครับ งานด่วน ตู้คาอยู่เลยทุกคน รถยังคาตู้อยู่เลย รถหายไปเลยตัวนึงอ่ะ
อยู่ได้อยู่มั้ง ขึ้นรถหรือเปล่า
มันแหลมมันแหลมขึ้นเลย
ตรงนี้
ครับ ตรงเป๊ะนะทุกคนเนี่ย ไม่ชนเนี่ย นี่ นี่
เปลี่ยนไหม
นี่ นี่มาตรงเหลี่ยมเนี่ยพอดีเลยเอาเลย ช่างใหญ่กำลังประกอบเดี๋ยวช่างน้อยเดี๋ยวช่างน้อยคันนี้ให้นะทุกคนรถมันติดยากใช่ไหมเนี่ย
ครับ มันติดยาก
ติดติด
มันถึงออกจากกันเลย
เดี๋ยวเราจะทำดูว่ามันจะติดง่ายไหม ถ้าติดง่ายเดี๋ยวผมจะเขียนหัวข้อว่าติดสบายมากนะทุกคนตรงนี้เลยนะ ผมจะไม่ถ่ายให้ดูนะคันนั้น
ติดยาก แล้วก็บางที ถ้าถ้าถ้าเร่งขึ้นแบบบุ้มบุ้มงั้นคือไป้ได้แต่บางทีแบบ
โอ
เร่งไม่ขึ้นแบบ หวามเลยอ่ะหายเลยนั่นนะคือไปไม่ได้เลยคือดื้อ
ผมก็อยากทำคลิปเร่งไม่ขึ้นให้เขาดูอยู่แต่ว่าพี่มาถึงอู่ผมมันเร่งขึ้นทุกครั้งเลยเป็นหาอะไรของลูก
เนาะ
เนาะ
มันกลัวช่างนะ
เออรถกลัวช่างแล้ว นี่นะครับใส่ตามนี้แหละ